สู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายกันต่อนะคะ ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการลงทุนในหุ้น แบบเป็นระบบจะเป็นแบบไหน เราไปพูดคุยกับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะแมงเม่าคลับนะคะ ทางด้านคุณมนสิทธิ์จันทนปุ่ม นักลงทุนอิสระนักเขียน และผู้ก่อตั้งเว็บไซต์แมงเม่าคลับ สวัสดีคุณมดค่ะ
สวัสดีครับ
พอดูจากหนังสือแล้วเมื่อสักครู่ช่วงที่แล้วบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าหนังสือเล่มนี้จะมาแนะนำในการลงทุนในหุ้นหรือว่าเล่นหุ้นแบบเป็นระบบ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยกันเดี๋ยวคุยกันก่อน คุณมดจริงๆแล้วเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ maengmaoclub.com ใช่ไหมคะมีมา
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
5 ปีแล้วใช่ไหมคะเว็บไซต์นี้
ใช่ครับ ฮะ
แล้วคือเว็บไซต์นี้เป็นการเรียกได้ว่าสร้างขึ้นมา
ครับ
จากแรงบันดาลใจอะไรของเราเดี๋ยวถามก่อน
คือเริ่มแรกเราพยายามจะหาความรู้ในการลงทุนแบบว่า ที่มันแตกต่างจากที่มีแบบว่าเผยแพร่อยู่ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ
ค่ะ
ก็เลยพยายามไปเสาะแสวงหาหนังสือที่โน่นที่นี่อ่านนะครับทั้งแนว
อืม
Technical Fundamental อะไรต่างๆแล้วทีนี้รู้สึกว่าเอ้ยที่เราอ่านมาเนี่ยมันน่าเสียดายนะถ้าเกิดคนหลายๆคนจะไม่รู้จักหรือไม่เคย
ค่ะค่ะ อืม
ได้อ่านมัน เราก็เลยเขียนมันลงมาครับพอเขียนปุ๊บก็มีเพื่อนๆเข้ามาติดตามมาคอมเมนต์มาคุยกัน
ค่ะค่ะ อ๋อ
ก็เริ่มเป็นกลุ่มก้อนขึ้นเราก็เลย
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะติดกับติดลมบนก็เลยทำไปเรื่อยๆครับ
คือเริ่มต้นจากการเขียนเป็นเว็บไซต์เลยหรือว่าจากการเป็นบล็อกอะไรอย่างนี้ก่อนคะ
เขียนเป็นเว็บไซต์ครับก็คือ
อ๋อ
ยุคนั้นมันไอตัวทำเว็บไซต์แบบง่ายๆมันเริ่มมาแล้วครับก็เลยมันสะดวกก็เลยทำขึ้นมาครับตอนแรกก็คอมเมนต์คุยอยู่ที่ตามเว็บบอร์ดต่างๆทีนี้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีบทความที่เราเขียนโน่นนั่นนี่เนี่ยอยู่แบบที่เรา
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ <laughs>
short note เอาไว้ส่วนตัวของเราเยอะนะแล้วก็เอามาลงพอลงปุ๊บ
ค่ะค่ะ
คนเขาเริ่มเข้ามาคุยก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆครับ
ชื่อก็จำง่ายมากแมงเม่าคลับ
ครับผม
<laughs> ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะเป็นแมงเม่าเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเราจะไปเรียนรู้กันว่าการลงทุนแบบเป็นระบบนั้นพอได้มีการศึกษาข้อมูลได้มีการเขียนเว็บไซต์มาตลอดระยะเวลา
อ๋อ ครับ
5 ปี
ฮะ
ก็เลยต่อยอดมาเป็นหนังสือเล่มนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยรายละเอียดคร่าวๆมีอะไรบ้าง
รายละเอียดคร่าวๆจะเป็นเกี่ยวกับการวางพื้นฐานแนวคิดเกี่ยวกับการลงทุนอย่างเป็นระบบครับโดยในเล่มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนหลักๆนะครับก็คือเรื่องถึงพูดถึงเรื่องของความเป็นไปได้ในการที่เราจะสามารถเอาชนะตลาดได้จริงๆหรือเปล่า
ค่ะ โอ
เพราะมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอย่างยาวนานนะครับทั้งในเชิงนักวิชาการแล้วก็ในหมู่นักลงทุนนะครับ
้ ค่ะค่ะ อ่า
พอส่วนที่2ก็จะพูดถึงเรื่องของแก่นในการทำกำไรที่จะช่วยในการเอาชนะตลาดหุ้นขึ้นมาได้ว่ามันมีวิธีไหนบ้างครับ
ค่ะค่ะ
พอส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนของการยกตัวอย่างนะครับระบบการลงทุนสักระบบหนึ่งขึ้นมาครับชื่อว่า all time high
ค่ะค่ะ
ครับที่จะมาเรา วิจัยแล้วก็ back test ให้ดูว่ามันมีผล รับในระยะยาวที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เอาชนะตลาดได้ในระยะยาวครับส่วนที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของทัศนคติว่าเราจะต้องมีมุมมองแบบไหนมีความคิดแบบไหนในการที่จะลงทุนอย่างเป็นระบบถึงจะอยู่กับมันได้อยู่รอดอย่างยาวนานครับ
อืม ค่ะ ทั้งหมดคือ4 part รวมเป็นหนังสือเล่มนี้แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้สิแต่ละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
part นั้นมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวถามก่อนเส้นทางในเรื่องราวของการลงทุนของคุณมด
ฮะ ครับ
เริ่มต้นการลงทุนมาได้ยังไงคะ
ตั้งแต่จบม .6 ครับก็เริ่มสนใจการลงทุนในตลาดหุ้นครับ
ม .6 โอ้โหม.6 ดิฉันยังหาที่เรียนมหาวิทยาลัยอยู่เลย
<laughs> ครับผม
คุณมดคือไปลงทุนในหุ้นแล้ว
ครับใช่ครับก็เริ่มสนใจก็เริ่มไปเรียนที่โน่นที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็ลงทุน
หมายถึงไปศึกษาเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ให้การสนับสนุนอะไรอย่างนี้ไหมคะตอนนั้น
ตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยอะครับคือท่านไม่
ค่ะค่ะ
ได้ยุ่งกับตลาดหุ้นเท่าไหร่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าหลงใหลดูมีเสน่ห์น่าสนุกสำหรับเราดีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ก็เลยเริ่มต้นลงทุนตรงนั้นก็ งูงูปลาปลามาประมาณ4-5 ปีอะครับพอเริ่มช่วงสักประมาณ5 ปีหลังก็คือ หลังจากเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยเอ้ยไม่ใช่หลังจากเขียนเว็บไซต์อะครับนะฮะก็มันพอเราแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นคนอื่นก็มาแบ่งปันให้กับเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อเรียกได้ว่าแชร์กัน
มาแชร์เราก็เริ่มเห็นแสงสว่างมากขึ้นไปโน่นว่าจะไปทางไหนต่ออะไรยังไงดีก็เริ่มมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะขึ้นที่จะมาคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ
จนในที่สุดก็ค่อยๆ develop มาเป็นการเทรดแบบเป็นระบบอย่างเงี้ยครับอือฮึ
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของเส้นทางในการลงทุนเห็นบอกว่าเป็นนักดนตรีมาด้วยแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับการลงทุนบ้างคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ก็ผมคิดว่ามันให้ในเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์นะครับจริงๆแล้วความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะออกแบบระบบหรือมองในมุมที่แตกต่างกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
ค่ะค่ะ อืม
เรื่องของการตัดสินใจ performance ในชั่วขณะอะไรเงี้ยต่างๆมันมีหลายส่วนที่พูดถึงได้อะครับอย่างดนตรีจริงๆก็คือคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งเพียงแต่เป็นคณิตศาสตร์ผ่านตัวโน้ตเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ ครับ
ครับผม
มองว่าดนตรีก็เหมือนคณิตศาสตร์ผ่านตัวโน้ต
ครับถ้าใครเคยเรียนmusic theory จะเข้าใจ
งั้นก็แสดงว่าพอหลักคณิตศาสตร์ที่เราได้มีการเรียนรู้ผ่านทางดนตรีต่างๆแล้วก็เอามาใช้
<laughs> ฮะ ครับผม
เอามาคิดเป็นการวิเคราะห์แล้วก็ลงทุนในหุ้นอย่างเป็นระบบ
ฮะ
เข้ามาสู่หนังสือเล่มนี้กันต่อบอกว่ามี4
ฮะ
part
ใช่ครับ
หลักๆเลยหลักของการลงทุนหรือว่าเล่นหุ้นแบบเป็นระบบเนี่ยคืออะไรคะ
หลักของมันก็คือการตัดสินใจโดย base จากตัวเลขแล้วก็หลักฐานข้อมูลต่างๆเชิงสถิติแล้วก็กระบวนการวิทยาศาสตร์ต่างๆครับ
ค่ะ อืม อย่างเงี้ยต้องจำเป็นไหมต้องจะต้องเรียนเก่งเลขจะต้องมีความรู้เรื่องของหลักสถิติ
ผมจบดนตรีครับ <laughs> คือถ้าพยายามถ้าชอบจริงๆผมว่าทำได้ครับขึ้นอยู่กับ passion ของแต่ละคน
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมชอบเพราะผมรู้สึกว่า มันให้ข้อมูลที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมชัดเจนเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สิ่งที่ผ่านมาในอดีตเคยเป็นยังไงเราจะ expect คาดหวังสิ่งต่างๆในอนาคต
ค่ะ
ได้ในกรอบแบบไหนบ้างครับผม
หลายๆคนมองว่าอาจจะยากหรือเปล่าพอมาเป็นแบบสถิติแบบนี้
เล่นหุ้นถ้ามันง่ายหมดก็คงกำไรกันไป
<laughs> ค่ะ
<laughs> ทั่วตลาดไปแล้วครับอือฮึ
ค่ะค่ะค่ะก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะจากทางด้านคุณโมที่บอกว่าการลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะการคิดการลงทุนแบบเป็นระบบ
อือฮึ อือฮึ
ในเชิงวิเคราะห์อาจจะต้องใช้ตัวเลขในเชิงสถิติแต่ความน่าสนใจจะมีกระบวนการคิดแบบไหนจะใช้ได้จริงหรือเปล่าและที่บอกว่าจะสามารถทำกำไร
ฮะ ครับ
ในการลงทุนในหุ้น
ครับ
ที่บอกว่าโอ้โหอยู่เหนือตลาดแน่นอนในระยะยาวจะทำได้จริงหรือเปล่า
ครับผม
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการ The Profit ฉลาดลงทุนค่ะ เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายกันต่อเรายังอยู่กับทางด้านคุณมดมนสิทธิ์จันทนปุ่มนะคะผู้เขียนหนังสือแมงเม่าคลับบอกว่าจะมาแบ่งปันความรู้ในการเล่นหุ้นอย่างเป็นระบบ
ครับ ครับผม
เราจะมาคุยกันต่อว่าการเล่นหุ้นอย่างเป็นระบบนั้นเป็นระบบแบบไหนจะน่าสนใจอย่างไรใช้ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะคะบอกว่าการลงทุนในหุ้นที่เป็นแบบในเชิง
ครับ ครับ
quantitative trading and systematic trading
ครับ
เป็นแบบไหนอย่างไรคะ
ครับผม ก็หลักๆเลยก็คือเราจะทำการตัดสินใจนะครับอย่างเป็นระบบตามกฎระเบียบที่เราวางเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับโดยกฎระเบียบต่างๆเหล่านี้มัน
ค่ะ
มาจาก การวิจัยนะครับค้นคว้าย้อนหลังกลับไปในตลาดหุ้นเพื่อที่จะเอามาตัดสินใจว่าวิธีการแบบไหนที่เราควรจะใช้แล้วเราควรจะ expect ผลกำไรในรูปแบบไหนยังไงบ้างในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ก็เป็นหลักการ
ฮะ
ในการลงทุนแบบเชิงอย่างเป็นระบบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือปกติแล้วคนทั่วไปจะตัดสินใจแบบครั้งต่อครั้งเหมือนมองว่าเอ้ยหุ้นตัวนี้ดีไม่ดีแล้วก็เข้าซื้อไปตามที่เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นหรือมันจะลง
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์แบบ quant เนี่ยก็คือเราจะต้อง ทำการวิจัยย้อนหลังกลับไปครับแล้วก็เก็บสถิติว่า
อืม
ถ้าเรามองว่าอ่ะรูปแบบนี้นะจะทำให้หุ้นขึ้น
ค่ะ
มันทำให้หุ้นขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วก็เปอร์เซ็นต์ win เปอร์เซ็นต์ loss หรือว่า pay off การได้การเสียในแต่ละครั้งเป็นยังไงครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จับเข้ามาเป็นระบบกฎระเบียบในการลงทุนของเรา
เอาเราเรียกสั้นๆว่าเป็นในเชิง quant
ใช่ครับอือฮึ
อ๋อก็คือ quantitative trading and systematic trading นี่แหละย่อมาจาก
ใช่ ครับ ครับ quantitative ก็คือเราอ้างอิงจากตัวเลขต่างๆอะครับอือฮึ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
แทนที่จะเป็นตามอารมณ์หรือตามความคิดความเชื่อของเรา
ทีนี้มองไม่เห็นภาพอยากจะเห็นแล้วจะเป็นแบบไหนดีเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในการลงทุนในส่วนนี้นะคะถ้ามองว่าในเชิงของถ้ามองเอ๊ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูการตัวอย่างเดี๋ยวถามคุณมดก่อนถ้ามองในเชิงของมันจะคล้ายๆกับในเชิงของเทคนิคไหมคะถ้าเราสามารถย้อนกลับไปดูได้
ฮะ ครับ ครับ ฮะ จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องของ มันเหนือกว่าเรื่องของสไตล์ครับสไตล์เนี่ยจะเป็น fundamental เป็นเทคนิคนะครับเป็นดูดวงดูดาวอะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะเป็นโหราศาสตร์อะไรก็มันจะเป็นเรื่องของสไตล์แต่อันนี้มันเรื่องของกระบวนการตัดสินใจในการลงทุนมันจะอยู่ข้างบนที่เป็นตัวควบคุม
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือถ้าบางคนเล่นเทคนิคหรือเล่นพื้นฐาน ถ้ามันจะมีอยู่สองแบบหลักๆคือตัดสินใจตามความคิดความเชื่อหรือว่าความรู้สึกในขณะนั้นกับตัดสินใจตามกฎระเบียบที่วางไว้แต่ว่ามันจะเป็นสไตล์ไหนก็ได้ครับจะเป็น fundamental หรือเป็น
ค่ะ
เทคนิคก็ได้นะครับ
อย่างนี้จะเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนยังไงคะ
นักลงทุนที่ต้องการสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ในการลงทุนของเขาครับ
อืม
ว่าก่อนที่เขาจะลงทุนตัดสินใจลงทุนในกลยุทธ์แบบไหนแบบไหนลงไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดคนไหนที่ชอบในการที่จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีโปรไฟล์แบบไหนนะกลยุทธ์ที่ผ่านมาในอดีตอะไรเงี้ยครับเป็นตัวเลขจับต้องได้มีสถิติ
ค่ะ
ยืนยันรองรับอยู่ชัดเจนแล้วสามารถที่จะคำนวณหาความน่าจะเป็นในอนาคต ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้ก็จะเหมาะครับ
คือเราใช้ในหลักการในส่วนของหลักการสถิติรวมไปถึงเรื่องของความน่าจะเป็นในหลักการของคณิตศาสตร์มาใช้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็คือมองย้อนกลับไปถ้าเป็นรูปแบบในอดีตเป็นแบบนี้ต่อไปในอนาคตมันก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันแบบนั้น
ครับ แบบนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ probability เป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
confidence level เป็นยังไงครับ
ค่ะค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างแบบอ
อืมื่
นๆอย่างในส่วนของเทคนิคอย่างในส่วนของ Fundamental เองก็เหมือนกันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับเทคนิคกับ fundamental เป็นสไตล์เป็นวิธีการอันนี้คือกระบวนการตัดสินใจ
ค่ะค่ะ อืม
ว่าเราตัดสินใจจากวิธีการที่เรามีในรูปแบบไหนครับ
ค่ะค่ะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการยกตัวอย่างกันดีกว่าในส่วนของการผลตอบแทนในแต่ละช่วงเวลานะคะเดี๋ยวลองให้ทางด้านคุณพจน์ลองอธิบายดูแล้วกันนะคะลองดูกันนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีการคิดค้นขึ้นมาในส่วนของกราฟต่างๆที่จะขึ้นมาที่ยกตัวอย่างเนี่ยจะไปดูได้ที่ไหนยังไงบ้าง
อ๋อครับได้ครับ ฮะ ครับ ฮะ ก็จริงๆผมเนื่องจาก ในช่วงที่ผ่านมาพอดีได้รับโอกาสจากทางหลักทรัพย์ธนชาตนะครับให้เป็นที่ปรึกษาด้านไอทีในการออกแบบระบบการลงทุนแล้วก็ algorithm trading ก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
พอดีเข้าไป co-join กันในรูปของบริษัททีนี้ผมก็อยากจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมก็เลยทำในส่วนหนึ่งของเว็บไซต์เนี่ยให้เป็นเรื่องของห้องทดลอง ก็คือเราจะจับเอาแนวคิดทางการลงทุนเนี่ยมาเขียนให้เป็นโปรแกรมเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถเข้าไป simulation เล่นได้ฟรีเพื่อทำความเข้าใจกับการลงทุนอย่างเป็นระบบได้มากขึ้นครับ
อืมนั่นเองเนี่ยก็เป็นการยกตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้ก็มีการยกตัวอย่างเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็คือในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของผลตอบแทน
ค่ะ
ของระบบการลงทุนที่อยู่ในหนังสือก็จะอยู่ในเว็บไซต์ซึ่งสามารถไประบุช่วงเวลาดูได้ว่าต้องการที่จะเห็นว่าในช่วงเวลาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ระบบที่ผมเคยยกตัวอย่างไปในหนังสือเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นแบบไหนครับตอนหลังก็เป็น
ค่ะ แล้วมันตรงกับที่เราได้มีการเขียนไว้หรือเปล่างี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงครับใช่ครับนะฮะ
เนี่ยลองดูกันเลยดีกว่านะคะลองดูกันเลยอันแรก
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเข้า ครับ
ค่ะโปรแกรมที่เราใช้เป็นโปรแกรมของ BizNew นะคะนี่จะเป็นเรื่องของกราฟเทคนิคตอนนี้
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีก็สามารถเข้าไปดูในส่วนของกราฟต่างๆได้ในเว็บไซต์ได้ไหมนะคะสยาม
สยามควอนตรงนี้ไม่ได้เป็นเว็บไซต์ที่ให้ดูกราฟอะครับพอดีมันเป็นเว็บไซต์ของทั้งทางบริษัทแล้วก็สำนักพิมพ์ที่จะ
quant.com ค่ะ อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีส่วนของห้องทดลองที่จะแบ่งปันให้
อ๋อเป็นห้องทดลองนะคะมีใน
ใช่ครับ
part ในห้องทดลองที่ให้ดูไว้นะคะ
ใช่ครับ ฮะฮะ
ขึ้นมาแล้วนะคะ
นี่ครับก็อย่างเช่นระบบนะครับก็คืออันนี้คือระบบ all time high ที่ผมได้เขียนไว้ในหนังสือครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพยาวๆเส้นสีเขียวคือระบบ all time high ที่แชร์ไว้ในหนังสือผลตอบแทนแบบสะสมนะครับเทียบกับ set index คือเส้นสีแดงครับ
ค่ะ
อ่ะฮะก็คือสเกลเนี่ยจะเป็น log scale นะครับก็จะดูเหมือนแปลกๆไปนิดนึงแต่ว่าไม่งั้นระบบผลตอบแทนมันจะฉีกจน set index มันกลายเป็นเส้นแบนราบไปเลยมองไม่เห็นอะไรนะครับก็เลยต้องทำให้มันเป็นสเกลของ
อ๋อ
log scale ให้เห็นชัดๆอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าในระยะยาวมันก็จะสามารถ เอาชนะตลาดได้ในระยะยาวแบบโดยที่ถ้าเกิดใครที่ได้อ่านก็จะเห็นว่ามันจริงๆมันไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีวินัยในการทำตามระบบให้ดีครับ
อืม
ก็คือในส่วนนี้ที่อยากจะให้ลองเข้าไปเล่นกันแบบได้ฟรีๆครับก็คือ อยากแชร์ครับก็เช่นปกติแล้วเนี่ยคือผมจะเขียนไว้ในหนังสือมันตั้งแต่ปี 1990 ถึง 2014 ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะระบุช่วงเวลาได้เช่นสมมติว่าเราอยากจะเป็น
ค่ะค่ะ
2010 อ่ะสัก 5 ปีย้อนหลังนะครับ
โอ้โหย้อนหลังได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะดูแล้วก็กดคำนวณผลการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งให้โปรแกรมมันคำนวณผลออกมาครับมันก็จะย้อนเข้าไปดูในช่วงเวลานั้นได้เลย
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเจาะเข้าไปในแต่ละช่วงเวลาว่าเฮ้ยถ้าเกิดตลาดเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้รูปแบบการลงทุนในระบบแบบนี้มันจะเป็นลักษณะไหนยังไงครับมันก็จะช่วยให้ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบอยู่กับระบบได้นานขึ้น
ค่ะ อ่า สมมุติว่าเป็นแบบนี้
ฮะ
จะเป็นแบบไหนคะตลาดในช่วงนี้
ตลาดในช่วงนี้อันนี้มันจะสิ้นสุดปีแค่ 2014 ครับเท่าที่ผมได้ทำหนังสือไว้แต่ตอนนี้จริงๆระบบ
อ่า ค่ะ
จะบวกอยู่ประมาณ 7% ครับในช่วงนี้ครับผมจากต้นปีฮะ
ค่ะค่ะ ก็เป็นการยกตัวอย่างที่เอามาให้เห็นภาพนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เปิดเผยทุกอย่างไว้ในหนังสือให้หมดเหมือนกับว่าก็เอาให้ดูว่าเฮ้ยจริงๆการลงทุนมันบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ black box ขนาดนั้นคือคนจะคิดว่าถ้าเป็นพวกสาย
ค่ะ
systematic trading จะเปิดเผยอะไรให้ดูไม่ได้เลยแบบทุกอย่างจะต้องเป็น black box หมดแต่ผมได้เขียนเหตุผลต่างๆไว้ในหนังสือแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าระบบการลงทุนที่มัน based on พฤติกรรมตลาดที่มันยั่งยืนมาในระยะยาวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ในระยะยาวมากกว่า
ค่ะค่ะ
รูปแบบอื่นๆครับ
อยากจะอธิบายคำว่าพฤติกรรมการตลาดพฤติกรรมตลาดแบบยั่งยืนเป็นแบบไหน
ครับ คือเป็นพฤติกรรมที่ยากที่มนุษย์จะเปลี่ยนแปลงได้ในตลาดครับแล้ว
<laughs> ค่ะ
ไอ้พฤติกรรมตรงนี้มันจะทำให้เกิดช่องโหว่ของตลาดขึ้นช่องโหว่ตรงนี้ทำให้ราคากับมูลค่าที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะ
ครับมันเลยทำให้เกิดเป็นคล้ายๆว่าเป็น range ที่มันทำให้เราไปเข้าไปทำกำไรตรงนั้นได้ครับ
ซึ่งเป็นคำอธิบาย
อือฮึเป็น
คุณมดได้เขียนไว้ในหนังสือแมงเม่าคลับอยู่แล้วนะคะเรื่องของพฤติกรรมตลาดแบบไหนยังไงแต่อีก part หนึ่งที่น่าสนใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ
part สุดท้ายที่เขียนไว้ก็คือเรื่องของทัศนคติ
ครับ
ต่อการลงทุน
ฮะ
อย่างเป็นระบบ
ครับผม
มองว่ายังไงบ้าง
มันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจถึง ถึงเครื่องมือต่างๆ หรือวิธีการที่เรามาใช้ว่ามัน
ค่ะ
based on สถิติ
อืมอืม
ครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงทุนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนทัศนคติ mindset ของเราให้เป็นผมเรียกว่า จิตแห่งความน่าจะเป็นนะครับ
หมายความว่าตัวเราเองที่เป็นนักลงทุนนี่แหละจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องอ๋อ
จะต้องมองทุกอย่างเป็นความน่าจะเป็นครับ คือแทนที่จะมองว่าสัญญาณนี้มาจะต้องขึ้น
ค่ะ
เราไม่ได้มองงั้น เรามองว่ามันมี probability เท่าไหร่ เช่น 30% 40%มี
ค่ะค่ะ
expectancy หรือกำไรคาดหวังเท่าไหร่ แล้วทีนี้เราก็เทรดแบบแทนที่จะมองเป็น กำไร by trade trade by trade
ค่ะ
มองแบบเป็นเข่ง ซื้อไปสัก 20-30 ครั้ง
อ๋ออ๋อ
หรือ 100 ครั้งเนี่ยในระยะยาวผลรวมหักลบกลบหนี้ออกมาน่าจะมีกำไรมากกว่า อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไป แล้วก็จะทำให้ใช้ระบบได้ดีขึ้นครับ
อืมทั้งหมดที่เราเขียนเอาไว้คือมีอยู่ด้วยกัน4ข้อ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดพอทำความเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ย ข้อดีของการลงทุนอย่างเป็นระบบอย่างหนึ่งเลยก็คือมันจะปกป้องตัวเราเองจากตัวของเรา
ค่ะ
<laughs> ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของตลาด แล้วในขณะเดียวกันก็ทำกำไรจากความที่คนอื่นเขาไม่สามารถควบคุมตัวเขาเองได้ครับ
อ่า อ่า มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียบ้างมองเห็นข้อเสียบ้างหรือยังคะสำหรับการลงทุนแบบเป็นระบบ
ครับ มีครับมีครับข้อเสียมีเหมือนกับทุกอย่างครับคือพฤติกรรมตลาดอาจจะเปลี่ยนไปหรืออาจจะไม่อยู่แล้วในอนาคตก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็เรื่องของความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการลงทุนอย่างเป็นระบบจริงๆครับ
ค่ะค่ะ
คือทำอะไรจะให้มันดีมันก็ต้องทำให้ถึงอ่ะถ้ามันไม่ถึงมันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน
<laughs> จริงๆแล้วคุณมดเอ็นก็เป็นนอกจากเป็นนักเขียนแล้วก็ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ maengmaoclub.com ก็ยังเป็นนักลงทุนอิสระอีกด้วย
นะฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช้การลงทุนแบบเป็นระบบ
ครับ
คือใช้มาตลอดระยะเวลาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะที่ลงทุนในหุ้น
ประมาณ ถ้าลงทุนในหุ้นประมาณ10 ปีครับเกือบ 10 ปีใช่ครับ
โอ้ยมัน 10 ปีตั้งแต่ม .6 ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้ 10 ปี
ใช่ครับ แล้วก็ แต่ว่าเป็นระบบจริงๆประมาณ4 ปี5 ปีได้
ประมาณ 4ปี5ปีมองว่าผลลัพธ์ที่ออกมาณเวลานี้
ครับผม
ให้ประเมินตัวเอง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับดีดีดีแบบพอใจครับ
<laughs> พอใจเลยใช่ไหมคะ
ครับผมฮะ แล้วก็คือ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อ่านเว็บไซต์ก็น่าจะผลถ้าเกิดทำตามผลตอบแทนก็ดีเพราะว่ามันมีเพื่อนๆหลายๆคนก็เข้ามาขอบคุณขอบใจกัน ว่าแบบ ทำให้ได้รู้จักการลงทุนแนวนี้ครับคือผลตอบแทนของผมคนเดียวอาจจะไม่ได้เป็น
อืม
สิ่งที่ยืนยันอะไรได้แต่ถ้าเกิดเรามองไป ในสายของพวกคนที่เล่นเป็น quantitative trading system อย่างเงี้ยผลตอบแทนส่วนใหญ่ก็น่าพอใจครับ
ค่ะ ก็น่าพอใจใช่ไหมคะไหนๆก็แนะนำในเรื่องของการลงทุนแล้วมองกันสักนิดนึงในเรื่องของการจัดพอร์ตดีกว่า
ครับผม ฮะ
ประเมินว่าช่วงนี้เองกลุ่มไหนยังไงสำหรับพอร์ตเราที่น่าสนใจตอนนี้มองว่ายังไงบ้าง
ถ้าประเมินแบบสไตล์ผมใช่ไหมครับคือผมไม่ประเมินครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงสิ่งที่เราต้องทำคือทำไปตามระบบตามสิ่งที่เราได้ค้นคว้ามาครับ
<laughs> เออ อ่า
ถ้ามันยั่งยืนมันจะพาเราไปสู่กำไรเอง
ค่ะ
คือเราไม่จำบอกอย่างที่บอกครับบอกว่าเราไม่ได้ตัดสินใจตามวิจารณญาณในชั่วครู่ชั่วคราว
เพราะเราไม่ได้ใช้ในส่วนของทางด้านเทคนิคในส่วนของ fundamental แต่เราคิดในเชิงอย่างเป็นระบบ
เป็นตัวเลขคือข้อมูลเนี่ย
อืม
ข้อมูลใช้ได้ทุกอย่างถ้าเรามีปัญญาใช้นะครับเช่นว่า
ค่ะค่ะ
Fundamental ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานงบการเงินต่างๆถ้าเป็นเทคนิคเนี่ยข้อมูลจริงก็คือ Open High Low Close หรือข้อมูลราคา
ค่ะ
ถ้าเราสามารถจับมาทำระบบได้มันก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับนะฮะ
นี่เป็นเรื่องราวเทคนิคของการจัดพอร์ตนะคะอยากจะฝากอะไรบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านที่อาจจะชมว่าอุ๊ยกำลังสนใจเลยทีเดียวว่าจะมาลงทุนในส่วนของอย่างเป็นระบบบ้างจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ศึกษาเยอะครับมี passion
<laughs> ค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดใครอยู่ในตลาดมานานๆ จะรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายแล้วก็จะไม่อยากพูดว่ามันตลาดมันง่ายครับเวลาผ่านมา
อืม
ผมผ่าน cycle ขาลงมาก็ประมาณ2 cycle 3 cycle
ค่ะค่ะ
ที่ช่วงตั้งแต่ปีประมาณ2003นะครับหลังจาก2003เป็นต้นมามันก็จะมีช่วงอย่างวิกฤตหนักสุดๆก็แฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆหายไปจากวงการเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผ่านวิกฤตแบบนั้นมาได้ยังไงคะ
ด้วยการไม่เทรดครับเพราะว่าระบบมันให้ออกก่อนใช่ครับอ่าฮะ
อ๋ออยู่นิ่งๆไว้ก่อนใช่ไหมคะ ไม่รับไม่ซื้ออะไรเลยในช่วงนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือมันต้องหาความรู้อะครับก็จะหาความรู้ก็มี
ค่ะค่ะ
passion มีความชอบเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ถ้าไม่มีตรงเนี้ยก็ผมมองว่าจริงๆก็ยากครับก็ยากอันนี้พูดตรงๆก็อยากฝากว่ามันไม่ใช่ง่ายเหมือนที่แบบว่าบางทีไป
ค่ะค่ะ
ขายฝันกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะฮะอยากให้พยายามครับพยายามต้องพยายามเพราะว่ามันมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะได้กำไรจริงๆครับนะฮะ
อา นะคะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทุนทุกอย่างก็ย่อมที่จะมีความเสี่ยงก็ต้องวิจารณามีวิจารณญาณมีความคิดพิจารณากันก่อนที่จะลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทางด้านคุณมนสิทธิ์จันทนปุ่มหรือว่าคุณมดนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการเล่นหุ้นแบบเป็นระบบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ใช่ ฮะ ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
วันนี้นะคะรายการ The Profit ฉลาดลงทุนในภาคบ่ายของเราเสียดายจริงๆหมดเวลาลงแล้วนะคะติดตามรายการได้นะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาเดิมค่ะ 16 น.จนถึงเวลา 16:30 น.วันนี้ดิฉันเมธินีพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ